แค่เพื่อนก็ว่า ขอคนอื่นได้มั่งไม่ได้มั่งขอปลามอนเพื่อแค่ได้ทุกปี
คุยกับป้ามอนนะครับ เกษตรกรที่ใช้ตัวเรนแมนฟาวไซด์ เป็นระยะเวลา
ประมาณสิบกว่าสิบกว่าปีแล้วเนาะพอประมอนปลูกทุเรียนประสบปัญหาเรื่อง
อืม
นี่ประมาณสามปี แล้วก็ไปเจอนักวิชาการในต่อมารู้จัก เรียนแม่นก็เปล่าใจ
ใช้ทุกปีเลยไหมครับป้า
ทุกปีไม่เคยพลาดเลยที่ได้รับพุ่นที่ได้กินอยู่กับนี่
โอ้ อืม
ถ้าประสบปัญหาแกว่าเราแก้กับตัวอื่นไม่ได้
ครับ
บอกคนนู้นคนนี้เดี๋ยวนี้ใช้กันเยอะนะ
คือป้ามอน ทำไมถึงแบบใช้ทุกปีครับ ตัวตัวเรนแมนฟาวไซด์เนี่ยครับ
มันได้พุ่นได้พุ่นดีมากเนาะ
อ๋อครับ
ได้กินกับตัวนี้เลย เราว่าเราใช้มันจะยึดทันที สู้กับราคาถึงว่าบางคนก็ว่าแพงตะคิด
<laughs>
แต่ว่าเราก็ ว่าถึงแพงก็ได้พุ่น
แล้วช่วงสำคัญสำคัญที่ป้ามอนเลือกใช้เป็นช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงติดดอกช่วงตะเทาเคยเคย
อืม
บางทีก็เผือนปลิ้วติดก็เราเทาเทา เป็นเหมือนกับว่าท็อปตินมาได้แบบนี้
ครับ
ถ้าเราฉีดตัวอื่นแล้วไม่ให้เราตัวนี้ฉีด มันจะยึดเอามาผ้าได้เลยเลย
ครับ
ว่ามันจะยึดแค่ตรงนั้นทันที
อืม
ก็เลยใช้มาตลอดนั่นแหละ ถ้าตอนนี้แห้งเป๊บ
แห้งเลยครับ
ว่าแต่เราสู้ราคาถ้าตาแล้ว ถ้าออกจะให้ถึงแก่นไหนนะ
ครับ
เหนือยังไม่ออกเร็วที่สุด
อ๋อ เร็วที่สุดของป้ากี่วันครับที่ป้าเคยถากมาแล้วก็ทาเรนแมน
ถ้าได้พ้นจริงๆก็ตีว่าสักอาทิตย์นึง หรือห้าวันเรารู้แล้ว
อืม ครับ
ว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วจากแกเคยว่า แห้งแล้วก็แตก แต่ในเมื่อเราตาเด่นแม่นนี่ มันจัดรอยแกกนั้นมันจัดมันกับมันสร้างเหนือยังไม่
ครับ
ให้เราได้ทันที
เพราะว่าแปลงป้ามอนอยู่บนเขาด้วย
อยู่บนเขา ซึ่งอากาศมันชื้นว่าแกเอิ้นคือว่า
ครับ
ประมอนอยู่ต่อระนองกับชุมพรก็โตพอดีใช่ไหม
ครับ
กว่าระนองมันจะชื้นกว่ากว่าระนองมากทุเรียนก็น่าข้างนอกนี่ดอกเดียววัน ข้างนอกร้อยยี่สิบวันแต่ก็ประมอนไว้ได้ถึงร้อยห้าสิบวัน
โอ้
ร้อยห้าสิบวันไม่ร่วงนะ
ครับ ช่วงใกล้ตัดเห็นป้ามอนว่าต้อง ฉีดเลยใช่ไหมครับ
ลุยเลย
ครับ
ถ้าว่าไม่มีอากาศไม่พื้แต่ถ้าว่าพบหรือคนตัด หินตักน้ำหินปลายน้ำอันนี้เราต้องโจมตีทันที แล้วก็นั่นแหละได้กิน ป้ามอนเคยหลวงมาไม่เกิดไม่เจอเรนแมนก็เราไว้นะป้ามอนเคยหลวงมาเป็นสิบตันนะ
อ๋อครับ
แกไปหานักวิชาการแกได้รู้จักเรนแมนทักความไรและป้ามอนจะไม่เคยทิ้งเลย แต่ในเมื่อเรา ได้เจอเรนแมนทักความใช่ป้ามอนไม่เคยพลาดมาเลยนะตั้งแต่ใจมาไม่เคยพลาดเลยเนาะ
อืม ครับ
ป้ามอนก็ขอบคุณมากๆขอบคุณบริษัทเอาของดีๆมาให้
ครับ ครับผม
ครับป้ามอนก็ขอบคุณมากๆเนาะ